สิ่งที่เขาต้องการจากคุณในเวลานี้นะคะ มีใครคนหนึ่งนะคะ ฝากมาบอกกับคุณนะคะว่า สิ่งที่เขาต้องการจากคุณก็คือ การเริ่มต้นค่ะ การริเริ่ม การมาลองคุยกันใหม่ เจรจาหรือพูดคุยกันใหม่ ความเป็นมิตรภาพค่ะ ความเป็นกัลยาณมิตร เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ คนคนนี้นะคะ ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลงค่ะ ไพ่ใบนี้แปลว่านิจนิรันดร์นะคะ เขาเนี่ยอยากให้คุณนะคะ ลองคิดใหม่ดูอีกทีนึง ให้โอกาสเขาได้กลับมา แม้จะในฐานะเพื่อนก็ได้ ไพ่เดทเรามองว่าเป็นคนเก่าของคุณนะคะ เป็นคนที่คุณจบคุณจากกันไป เขาคนนี้นะคะ ไม่เคยอยากเป็นเพื่อนกับคุณเลย แต่เขาอาจจะไม่สามารถที่จะพูดอะไรหรือทำอะไรได้ เขาเลยขอแค่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้คุณพิจารณาเขาใหม่อีกทีนึงได้ไหม อย่างน้อยได้เป็นเพื่อนกันก็ยังดี คนคนนี้นะคะ เขายังอยากผูกมัดกับคุณนะคะ ยังมีด้ายแดงที่ร้อยรัดตรึงเขาไว้ เขาอยากบอกว่าเขาอยากทำทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณในชีวิต เขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ เขามองว่าการที่คุณและเขาได้มาพบเจอกันเป็นเรื่องของโชคชะตาค่ะ เป็นเรื่องของพรหมลิขิต เป็นเรื่องของสิ่งที่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขาขอโทษ หากที่ผ่านมาเขาเคยเป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวใจร้อน หรือพูดจาไม่ดีกับคุณ คนคนนี้นะคะ เขาบอกเลยนะคะว่าหากมีทางใดนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาได้ เขายอมทำทุกสิ่ง ไม่ว่าจะต้องแลกอะไรก็ยอมนะคะ ผลผลิตนะคะ เขาค่ะ อยากได้คำตอบจากคุณนะ เขาอยากให้คุณลองเปิดใจแล้วก็ คิดใหม่ดูอีกทีนึง หรือว่าจะมาเริ่มต้นเป็นเพื่อนกันไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติบโตไปด้วยกัน คนคนนี้นะคะ มีการไปอ้อนวอนนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากให้คุณนะคะ ได้เห็นใจได้ให้โอกาสเขา เขา ไม่รู้จะไปพึ่งทางไหนแล้วนะคะ เป็นคนที่ ต้องการที่จะอยู่ในชีวิตคุณ อยากที่จะรักษาคุณไว้มากๆเลยค่ะ คนคนนี้นะคะ เขาอยากให้คุณมีความสุขค่ะ แค่คุณมีความสุข เขาก็มีความสุขแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรนะคะ อยากไป แฮงเอาท์กับเพื่อน อยากไปเสริมสวยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง คนคนนี้จะยอมตามใจคุณค่ะ เขานะคะ กลัวคุณจะลังเล กลัวคุณจะมีคนอื่น กลัวคุณ คิดมากว่าตัวเขานั้น มีแผน มีความคิดที่ ไม่ดีกับคุณหรือเปล่า เขากลัวว่าคุณจะระแวงว่าเขาจะกลับมาเพื่อทำให้คุณเสียใจอีกหรือไม่ เขาไม่อยากให้คุณคิดแบบนั้นนะคะ เขาไม่อยากให้คุณเครียดค่ะ เพราะเขารู้นะคะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจ เขาไม่อยากให้คุณลังเลหรือสงสัยในตัวเขาอีกแล้วนะคะ เพราะต่อจากนี้คนคนนี้จะเปลี่ยนไปค่ะ หากคุณต้องการให้เขาเป็นอะไรนะคะ เขาจะเป็น แต่สิ่งหนึ่งเลยที่เขาไม่อยากเป็นเลยก็คือคนรู้จัก นะคะ คนคนนี้นะคะ เตรียมตัวนะคะที่จะพัฒนาตัวเองใหม่นะคะ หากมีเรื่องใดๆที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณเครียดนะคะ ทำให้คุณคิดมาก แล้วก็ระแวงในตัวเขา เขาพร้อมที่จะปรับปรุงตัวค่ะ คนคนนี้นะคะ ฝันไว้นะว่าอยากจะมีลูกกับคุณ เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ อยากจะมีแก้วตาดวงใจนะคะ ที่เป็นทายาทของคุณและเขานะคะ เขากลัวค่ะ คนคนนี้กลัวว่าวันหนึ่งนะคะ หากคุณเดินจากเขาไป จะมีใครมาพรากคุณไปจากเขา เขาต้องการที่จะผูกมัดคุณเอาไว้นะคะ คุณและเขานะคะ อาจจะเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันมา เป็นคนที่มีลักษณะที่ใจดี แล้วก็ชอบแบ่งปัน ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เขาบอกเลยนะคะว่าต่อจากนี้นะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เขาจะไม่เจ้าชู้นะคะ เขาจะอยู่ในพื้นที่ที่ พิสูจน์ตัวเอง เขายอมที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพื่อให้ได้มีคุณ เรื่องมือที่3นะคะ บอกเลยว่าคุณไม่ต้องเป็นกังวลได้เลย เพราะคนคนนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าเขา จะไม่มีวันทำให้คุณเสียใจอีกแล้ว นี่คือคำมั่นสัญญาค่ะ เขาสัญญากับคุณเลยนะคะว่าจากนี้ไปนะคะ จะไม่มีอีกแล้วนะ คนที่ชอบควบคุม control คนที่อารมณ์เสียใจร้อน หรือชอบบังคับ นะคะ กักขังคุณนะคะ กักขังหัวใจ หรือว่าทำให้คุณเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนคนนี้ให้คำสัญญาค่ะ และใบนี้ค่ะ สุดท้ายนะคะ เขาขอแค่ มีคุณในชีวิต ให้คุณให้อภัยเขา เขาจะถือว่าชีวิตเนี้ย เขาได้ประสบความสำเร็จแล้ว คุณคือถ้วยรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของเขา คือสิ่งที่ล้ำค่า เขาไม่ต้องการสิ่งใดไปกว่าการที่จะได้คุณกลับมาในชีวิตอีกแล้วค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่รักคุณนะคะ เป็นคนรักที่เคยทำผิดกับคุณ ตอนนี้นะคะ มีความสำนึก มีความเสียใจนะคะ เขาอยากจะขอให้คุณรับฟังค่ะ เลยบอกผ่านคลิปนี้นะคะ มาถึงคุณ หากเป็นพลังงานคลิปนี้นะคะ ของใครได้ชมนะคะ อยากที่จะดูดวงส่วนตัวก็ทักแม่หมอได้นะคะ มาเรามาดูกันต่อเลยนะคะว่าไพ่ข้อความนะคะ อยากจะบอกอะไรนะคะ อาจจะมีข้อความอื่นๆที่เขาอยากจะบอกให้คุณรู้อีกนะคะ ขอข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ มีอะไรจะบอกคะ ดีไม่พอหรือไม่พอสักทีนะคะ อาจจะเป็นประโยคที่คุณอยากจะถามเขาเนาะ move on เป็นวงกลมนะคะ ห่างกันสักพัก น่าจะเป็นพลังงานของคุณหรือเปล่าเนาะ ฝากบอกเขานะ You are my smile คุณคือเหตุผลที่ทำให้เขามีรอยยิ้มนะคะ ไม่คิดนอกใจ ฉันเป็นของคุณ กลับมาได้หรือเปล่า เธอกำลังเข้าใจผิด ขาดเธอไม่ได้ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยจบเคยจากกันไปนะคะ หลายครั้งหลายครานะคะ เป็นคนที่ move on กันเป็นวงกลมนะคะ อาจจะทำแบบนี้มา ทำให้คุณเสียใจอะค่ะ หลายครั้ง แล้วครั้งนี้นะคะ เขาเลยรู้สึกว่า คุณนะคะ อาจจะดูเงียบไปหายไปจริงๆนะคะ การที่ห่างกันตรงนี้ค่ะ ทำให้เขานะคะ เหมือนโลกทั้งใบเนี่ยมันมืดมน รอยยิ้มที่เคยมีนะคะ ที่คุณเคยมอบให้เขามันหายไป เขาเลยนะ อยากจะสัญญากับคุณค่ะว่าจากนี้นะ เขาจะไม่นอกใจอีกแล้วนะคะ เขาเป็นของคุณค่ะ เขาอยากให้คุณกลับมาหาเขานะคะ อาจจะมีบางเรื่องที่คุณเข้าใจผิดไป แต่เขาอยากบอกกับคุณนะว่าชีวิตนี้เขาขาดคุณไม่ได้ค่ะ